นี่ไง
ในป่านี่เลยเหรอ
ใช่ แล้วเราจะลงกันยังไงวะเนี่ย
จอดนี่ ในนี้เหรอ
ใช่
โอ้นี่ครับเข้าทางนี้นะต้นตาลแล้วโอ้โห คือต้นตาลเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องลุยเข้าไปอย่างเงี้ยพอดีว่ามีชาวบ้านมาบอกทางนะเราก็ลุยเข้าไปตรงเนี้ย
มันเป็นน้ำล้อมรอบเลยนะฮะ
ตอนแรกผมจะถอดใจแล้วผมก็มายืนดูเอ๊ะจะเข้ายังไงเพราะว่าเห็นน้ำเต็มเลย ก็เลยไปเจอชาวบ้านเขากำลังมาหาปลาไหล เขาก็เลยพาเข้าไปเขาลุยเข้าไปตรงนี้ มันรกไงตอนนี้มันรกแต่สังเกตได้ก็คือจะมีต้นตาลต้นเดี่ยวตรงนี้ต้นหนึ่ง เข้าไปเหมือนเป็นเกาะเลยแดนสนธยาชัดๆนะก็ชื่อว่าวัดหงส์ร้าง นะคงไปกันถูกนะครับไปเดินทางดูตามรอยถ่ายรูปไว้
ตอนนี้มาวัดร้างอีกวัดหนึ่งครับอยู่ที่ ตำบล หันสังอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือวัดหงส์นะเป็นวัดหงส์ใหม่นะครับ เราจะมาวัดหงษ์ร้าง อยู่ตรงข้ามกัน นี่เราจอดรถไปที่วัดหงส์ใหม่ครับตำบลหันสัง อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เราข้ามสะพานมาครับ เมื่อกี้ไปถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตรงข้ามไม่มีนะ เราต้องมาอยู่ทางฝั่งวัดหงส์ใหม่นี่แหละ น่าจะอยู่ด้านหลัง
ด้านหลัง
ยืนคุยตั้งนานผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันว่าไม่มี
ผู้ใหญ่บ้านก็ง
<laughs>
งว่าเอ๊ะมีด้วยเหรอมีแต่หงเก่ามีโคกเก่า เออนี่ไงต้นตาล
อยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ เขาบอกเข้าไปในป่าเนี่ย ถูกแล้วนี่ไงฝั่งตรงข้ามนี่ไงจริงๆด้วยถนนนี่ไง เออ ถูกด้วย นี่ไง
ในป่านี่เลยเหรอ
ใช่ แล้วเราจะลงกันยังไงวะเนี่ย
จอดนี่ ล้อมๆนี่แหละ ในนี้เหรอ
ใช่ ถูกแล้วพี่นี่หงเก่าเอ้ย
ถอยหลังหน่อยให้มัน
อันนี้ อันนี้หงเก่านี่หงใหม่ถูกแล้วเออฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ตรงข้ามฝั่งนู้นตรงข้ามตรงนี้ ไอเราไปเข้าใจผิดว่าตรงข้ามคลอง <laughs> ถูกแล้วพี่โค้งนี้แหละ โอเค
น้ำล้อมเลยครับ เดี๋ยวถามชาวบ้านครับว่าเข้าทางไหนนะเพราะว่าตรงนี้น้ำล้อมเลยเพราะว่าเราจะไป เป้าหมายเราก็คือตรงข้ามนะเป็นโคกอยู่ โอ้นี่ครับเข้าทางนี้นะต้นตาลแล้วโอ้โห คือต้นตาลเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องลุยเข้าไปอย่างเงี้ยพอดีว่ามีชาวบ้านมาบอกทางนะเราก็ลุยเข้าไปตรงเนี้ย อ๋อมีโคก ทางเดินอยู่ อ๋อเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกนึงเลยอะ แดนสนธยา อ๋อ นี่คือพื้นที่โดยรอบนะฮะ
พี่ตั้มนี่ เสา
พื้นที่โดยรอบก็คือรอบไปด้วยทุ่งนาเกษตรกรรมนะ แล้วก็
ตอนคุณน้าเข้ามาคุณน้าเห็นอะไรบ้างครับที่นี่
มีเศษอิฐนะที่เห็นชัดๆนะมีเศษอิฐ
ของร้าง โอ้ยังเห็นเออนี่ไงมีโพรงไม้เป็นโพรงอีกโพรง เป็นอีกหน่อยนึงอ่ะ โพรงข้างล่างนะพี่ตั้ม
ลุยไปตรงนี้ดิ
ใช่
ตอนนั้นเขากองพวกเศษซากไว้อยู่
เออนี่ไงพี่ตั้มเจอแนวฐานแล้วนี่ไง เจอแนวฐานที่เขาตั้งนั่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมเดินลงมาด้านล่างนิดหน่อยครับ จะมีโพรงนะ โพรงต้นไม้ อ๋อแล้วก็มีเขาเอาพวกซากโบราณวัตถุไปกองไว้โคนต้นไม้เยอะอยู่
เออนั่นไงเศษพุทธรูปนั่นไง
ก็มีซากใบเสมาด้วยนะฐานใบเสมานั่นไง
ใช่ เศษซากไปเศษมา เห็นฐานเลยอะเหมือนที่พี่ตั้มพาไปวัดอะไรนะที่อยู่กลางทุ่งนาที่เพิ่งเราไปล่าสุดอะ
โค้งนี้ถือว่าใหญ่นะใหญ่ใหญ่มาก เพียงแต่ว่ามีทางเดินเข้ามาตรงที่มันทางเดินเข้ามานี่เป็นคันนาเขาเหรอครับหรือยังไงครับ
เป็นเลยเขาทำไปถนนเข้ามา
อ๋อเขาทำถนนเข้ามานี่เหรอครับ เพียงแต่ว่าวัชพืชมันขึ้นรกเฉย
รอด้วยพี่ตั้มแป๊บนึง
ๆมานั่นแหละ
มันเป็นน้ำล้อมรอบเลยนะฮะ
ตำแหน่งที่ไปก็คืออยู่หลังวัดหงส์นะสรุปแล้วก็คืออยู่หลังวัดหงส์ ตรงข้ามเลยนะจะมีโคกอยู่เห็นไหมครับตรงนู้น ทางเข้าให้สังเกตต้นตาลต้นนี้ครับมันจะมีทางเข้าไปอยู่แต่มันรกมากตอนแรกผมจะถอดใจแล้ว แต่เจอชาวบ้านแถวนี้ครับก็เลยพาเข้าไปนะ เนี่ยจะมีทางเข้าตรงเนี้ย ให้สังเกตต้นตาลให้ดีนะแล้วก็ทะลุเข้าไปเลย ไปตามเส้นทางนี้ครับ
ต่อไปผมจะพาดู Google Map นะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าไปวัดร้างแบบนี้ก็จะไม่รู้ เส้นทางไปนะ ก็จะมาแนะนำด้วยนะ ให้ดู Google Map นี้นะ วิธีการนะครับ ผมให้หาคำว่าวัดหงส์นะ วัดหงส์ นี่ครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะ วัดหงส์ เป็นสฤษี การันนะครับตำบลหันสังอำเภอ บางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะว่าวัดหงส์มีเยอะมาก บางแห่งก็สอเสือการันอะไรอย่างเงี้ยนะ วัดหงส์มีเยอะจริงๆนะ ให้พิมพ์คำตามนี้ ปุ๊บเข้าไปปุ๊บนะ บางท่านเนี่ยอาจจะ หาเส้นทางนะ โดยเริ่มจากวัดตนุก็ได้ เพราะว่าวัดตนุนี้จะง่ายนะ ก็ให้กด direction นะครับ เริ่มจากวัดตนุ วัดตนุเนี่ยจะ มีสังเกตง่ายๆก็คือว่า จะเห็น เป็น หอระฆัง นะริมถนนเอเชียเลย เราจะสังเกตได้ง่ายนะ ให้เริ่มจากวัดตนุแล้วกันแล้วเดินทางเข้าไปนะครับ นี่ผมก็เริ่มจากวัดตนุนะ ผมพิมพ์หาคำว่าวัดตนุด้วย แล้วก็หาเส้นทางไปที่วัดหงส์มันก็จะเป็นลายแถบอย่างเงี้ยเข้าไปนะ ให้ดูนะครับ นี่นะวัดตนุนะ มันจะมีซอยข้างๆวัดตนุเข้าไปนะครับ ให้ตรงเข้าไปเลยนะตามเส้นทางนี้ GPS จะพาเข้าไปนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านบริษัท Innovate Autotech ปึ๊บข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายมาที่วัดหงษ์ เนี่ยผมมาตามเส้นทางนี้นะผมก็มาจอดรถตรงนี้ตอนแรกอ่ะแล้วก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามตรงนี้ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ด้านหลังวัด ผมก็เลยขับรถปึ๊บไปด้านหลังวัด ไม่ต้องไปตามเส้นทางวัดหงส์นะก็คือว่ามาล้อเส้นทางนอกวัดนี่แหละปึ๊บมาตรงนี้แล้วผมก็มาจอดรถอยู่ตรงนี้หลังวัดตรงนี้ มันจะมีต้นตาลต้นเดี่ยวตรงนี้ เนี่ยโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้เลยนะต้นหนึ่ง เห็นไหมครับคล้ายๆเป็นเกาะเลยอ่ะ เนี่ยคล้ายๆเป็นเกาะเลย ตรงนี้คือวัดหงษ์ ร้างนะเป็นวัดหงส์เก่านะเนี่ยจะมีเส้นทางเข้าไปเขาทำถนนเข้าไปอยู่ เหมือนเป็นเกาะเลยอ่ะดูดิ ตรงนี้น้ำมันล้อมเลยนะ น้ำมันล้อมเลย ผมก็มายืนดูเอ๊ะจะเข้ายังไงเพราะว่าเห็นน้ำเต็มเลย ก็เลยไปเจอชาวบ้านเขากำลังมาหาปลาไหล เขาก็เลยพาเข้าไปเขาลุยเข้าไปตรงนี้ มันรกไงตอนนี้มันรกแต่สังเกตได้ก็คือจะมีต้นตาลต้นเดี่ยวตรงนี้ต้นหนึ่ง เข้าไปเหมือนเป็นเกาะเลยอ่ะแดนสนธยาชัดๆนะก็ชื่อว่าวัดหงส์ร้าง นะคงไปกันถูกนะครับไปเดินทางดูตามรอยถ่ายรูปไว้ นะอนาคตก็ จะกลายเป็นภาพเก่านะที่หลายคนก็อาจจะไม่เคยรู้ว่ามีวัดร้างตรงนี้มาก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ